แพ้คะแนนพี่ชายมา แค้นทั้งหมดเอามาลงที่น้อง อเลสซิโอกดน็อกคัมภีร์เทวดาแบบทบต้นทบดอก MUAYTHAI ECHO โผล่รามอินทราปรีมาหาไฟเปิดตัวของแชมป์ Road to ONE คัมภีร์เทวดาสิทธิกุล ที่เข้ามาบู๊บุ่นพร้อมสัญญา ONE ใหญ่ คนรับน้องไม่ใช่ใครนี่อเลสซิโอมาลาเตสตาไงที่เคยต่อยเสมอกับตำนานอย่างแสนชัยที่ไทยไฟโลมพอหนุ่มหน้าคมมาจากอิตาลีประวัติก่อนหน้านี้เคยมีแวบไปต่อยตีที่ RWS โดนทีเด็ดฤทธิ์เทวดาใช้บาทาลูกพักและศอกกลับมีสลับเข่าลอยสองชั้นโชว์เหนือชั้นด้วยความเร็วเจ้าฤทธิ์ก็เป็นผู้ชนะด้วยอาวุธที่ออกจะแจ้งมากกว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมานี้เองจนล่าสุดมาลาเตต้าได้มาละเลงที่ ONE ลุมพินียิ่งต่อยฟอร์มยิ่งดียิ่งมีพัฒนาการจนถึงเวลาล้างแค้นทาง ONE ขึ้นแท่นให้มาชกกับคัมภีร์เทวดาซึ่งพี่ชายคู่แค้นก็มาเชียร์น้องชายที่มุมพอหนุ่มเสื้อแดงนั้นเองบรรเลงกันในยกแรกมาลาเตสต้าแกกระแทกเท้าก้าวเข้ามากดดันคัมภีร์เทวดาตั้งการ์ดมั่นไม่หวั่นไหวต่อยหมัดแลกแข้งกันไปจนปลายยกคัมภีร์เทวดาเริ่มตระหนกเพราะโดนหมัดไปหลายทีแต่ยังไม่มีอะไรไปต่อกันในยกที่สองมองแล้วน้องเริ่มเอาจริงวิ่งมาบวกหมัดซัดจนฝรั่งย่อแต่ยังไม่พอให้โดนนับเหมือนไปกระตุกหนวดครับมาลาเตต้าเดินกระชับพื้นที่ต่อยไปหนึ่งทีมีอาการเมาเลยกระโดดเข้าไปบวกพายุหมัดซัดไปเกือบสี่สิบทีต้องนับถือใจคัมภีร์เทวดาจะล่วงจะล่วงกังงัดขึ้นมาโดนต่อยต่อจนหน้าห่อไปด้วยเลือดสุดท้ายโดนเชือดโดยการฟันศอกน้องบอกทนไม่ไหวหล่นลงไปคามุมไฟนี้โคตรคุ้มได้ทั้งล้างแค้นและได้โบนัสอีก สามแสนห้าหมื่น บาท